โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขเนาะก็มาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 ในวันนี้นะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีของแอดใบเขียวเป็นของแท้1,000,000%นะครับ คนสุรินทร์นะครับสิบหน่วยบน@NAN แล้วก็เลขคนในเนาะ
แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวตัวเลขด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามารับชมพร้อมกันในงวดนี้กันเลยนะครับ
เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเนาะเป็นของพี่ควายคนโก้นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้เข้า756 3ตัวโต๊ดเลยนะครับในงวดนี้ถ้าใครยังตามหาอยู่เนาะเรามารับชมพร้อมกันในงวดนี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่16 เดือน 6 63 ในงวดนี้เนาะก็ให้มาที่ชุด3ตัวทั้งหมด4ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมี583 580 781 และ684นะครับแล้วก็ชุด2ตัวให้มาที่80 83 และ84ทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับจะเป็นชุด2ตัวบนล่างเนาะแล้วก็ในงวดนี้ให้มาที่วิ่งบนล่าง8นั่นเองนะครับใครที่ตามหาของชุด3ตัวพี่ควายคนโก้ก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุด3ตัวพี่ควายคนโก้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นล่างแอดเลียมเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า4นะครับผมเข้า4หลักหน่วยของ2ตัวล่างเนาะในงวดนี้ก็ให้มาที่เด่นล่างจะมี5กับ8นะครับใครที่ตามหาของเด่นล่างแอดเลียมก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างแอดเลียมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของยายตุ้มเนาะเป็นชุด2ตัวล่างเน้นๆเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ยายตุ้มก็ให้มาที่ทั้งหมด3ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี86เนาะเป็นชุดเน้นในงวดนี้นะครับชุดกันให้มาที่61แล้วก็81เนาะเป็นชุด2ตัวล่างยายตุ้มนะครับใครที่ตามหาของยายตุ้มก็มาเซฟไว้เลยเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุด2ตัวล่างยายตุ้มด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุด3ตัวและชุด2ตัว แอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้เข้า76ตัวกลับของ2ตัวบนนะครับในงวดนี้ถ้าใครยังตามหาอยู่เนาะเรามารับชมพร้อมกันในงวดหน้ากันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่16มิถุนายน63เนาะให้มาที่ชุด3ตัวบนทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี2 6 4 2 2 1 1 7 4 9 1 9 7 5 0 1 7 1 1 7 5 และ904นะครับแล้วก็ชุด2ตัวบนล่างให้มาที่50 36 38 39 69 64และ67เนาะซื้อไปกลับบนล่างด้วยนะครับเผื่อกันพลาดเนาะใครที่ตามหาของ เลขชุดผีเสื้อเทวดาโชคก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขชุดผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นบนแอดวันชัยเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า7หลักหน่วยของ3ตัวบนนะครับในงวดหน้าก็มาตามต่อกันเลยเนาะ แล้วก็เข้าเด่นล่างเนาะเด่นล่างในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า2หลัก10ของ2ตัวล่างนะครับในงวดหน้าก็มาตามต่อกันเลย ในงวดนี้ประจำงวดวันที่16เนาะก็ให้มาที่เด่นล่างจะมี1แล้วก็2นะครับใครที่ตามหาของเด่นล่างแอดวันชัยก็มาเซฟไว้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นของเด่นบนแอดวันชัยเนาะในงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับในงวดนี้ให้มาที่เด่นบน9กับ3เนาะใครที่ตามหาของเด่นบนเด่นล่างแอดวันชัยก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนล่างแอดวันชัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดล่างของแอดวันชัยด้วยเนาะในงวดนี้ให้มาที่52 90และ92เนาะเป็นชุด2ตัวล่างแอดวันชัยนะครับใครที่ตามหาของแอดวันชัยเนาะเป็นชุดล่างก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างแอดวันชัยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของหลัก10บนแอดนันเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า6หลัก10ของ3ตัวบนนะครับในงวดนี้ให้มาที่เด่น10บนจะมี7 6และ9นะครับย้ำว่าชุดนี้เป็นสูตรใหม่ของแอดนันเนาะ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ แล้วก็จะมีชุดหลักหน่วยบน@NANด้วยเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า7หลักหน่วยของ3ตัวบนนะครับในงวดนี้ให้มาที่หลักหน่วยบนจะมี6 7และ8นะครับใครที่กำลังติดตามของหลัก10หน่วยบน@NANก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ลองจับสูตร10บนแล้วก็หลักหน่วยบน@NANเนาะก็มาจับเล่นชุด2ตัวบนได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10หน่วยบน@NANด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขคนในเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า576 3ตัวโต๊ดเลยนะครับแล้วก็เข้า76ตัวกลับของ2ตัวบนเนาะ ในงวดนี้ถ้าใครยังตามหาอยู่นะครับเรามารับชมพร้อมกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่16เดือน6 63เนาะให้มาที่ชุด3ตัวทั้งหมด3ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมี672 760และ671นะครับแล้วก็ชุด2ตัวให้มาที่71 60 72แล้วก็07เนาะก็ซื้อไปกลับบนล่างด้วยนะครับใครที่ตามหาของเลขคนในเนาะก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขคนในด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของคนสุรินทร์เนาะในงวดที่ผ่านมาเจ้านี้ก็ให้เข้า3ตัวและก็2ตัวบนล่างเลยนะครับก็ให้เข้า765และ576เนาะเข้า3ตัวโต๊ดเลยนะครับแล้วก็เข้า76ตัวกลับของ2ตัวบนเนาะแล้วก็ให้เข้า24 2ตัวล่างตรงๆเลยนะครับก็ถือว่าก็เข้า3ตัวแล้วก็เข้า2ตัวครบบนล่างเลยเนาะในงวดนี้ถ้าใครยังตามหาอยู่นะครับเรามารับชมพร้อมกันในงวดหน้ากันเลยเนาะ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่16เดือน6 2563เนาะให้มาที่ชุด3ตัวทั้งหมด4ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมี654 769 467และ296นะครับ2ตัวบนให้มาที่ทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี69 56 46และ59นะครับแล้วก็2ตัวล่างให้มาที่ทั้งหมด7ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี84 54 65 29 77 95และ58เนาะเป็นชุด2ตัวล่างของคนสุรินทร์นะครับใครที่ตามหาของเจ้านี้ก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคนสุรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของ @ใบเขียวของแท้1,000,000%นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้เข้า 42 ตัวกลับของ 2 ตัวล่างนะครับในงวดนี้ถ้าใครยังตามหาอยู่เนาะเรามารับชมพร้อมกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 6 2563 เนาะให้มาที่ชุด 2 ตัวบนล่างทั้งหมด 4 ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมี 60 51 18 และ 49 นะครับก็ซื้อไปกลับบนล่างด้วยเนาะเผื่อกันพลาดนะครับใครที่ตามหาของ @ใบเขียวเป็นของแท้1,000,000%ก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก @ใบเขียวของแท้1,000,000%ด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ